อ่าเรามาดูการทำกระดาษแก้ว งานบวชงานบุญนะคะ เอ่ออันนี้เราทำลายพรมีสิงห์ ซึ่งเดี๋ยวนี้หาทำยากไม่ค่อยมีใครทำ อันนี้พับเสร็จแล้วเราก็ตัดเป็นแบบสี่เหลี่ยมก็ได้หรือ สามเหลี่ยมก็ได้นะคะ อันนี้เราจะตัดเป็นสี่เหลี่ยม จะเอาประมาณ เป็นช่องๆ แล้วก็มาตัดแบบนี้นะคะมันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยม ช่องสี่เหลี่ยม หาดูยากแล้วเดี๋ยวนี้ส่วนมากเขาจะทำแบบสำเร็จรูป นี้เรา จะอยากทำเองเนาะได้บุญภูมิใจ ตกแต่งให้มันสวยได้ มันไม่เป็นสี่เหลี่ยมโอเค เดี๋ยวเรามาตกแต่งอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วแล้วก็ ทำแบบนี้นะคะ ลายทำไว้ดูกันงานบุญงานบวช แล้วก็พับนี้อีกทบหนึ่ง พับนี้ทบเป็นสามเหลี่ยมนะคะ พอสามเหลี่ยมเสร็จแล้ว เราก็มาทำมุมตัดสามเหลี่ยมตรงนี้ ตัดทุกมุมเลยเป็นสามเหลี่ยม เราจะเล่นลาย ตัดให้รอบเลย ทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆ ตัดสามเหลี่ยมอ่าต่อไปก็ เปิดดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพับกึ่งกลางอีกทีนึง พับกึ่งกลาง พับกึ่งกลาง กึ่งกลางเพื่อจะจับตรงนี้มุมนี้ จับมุมนี้นะคะเล่นลายตัดอีกลายหนึ่ง ตัดเล่นลาย ตรงนี้มุมนี้สามเหลี่ยม อ่า ค่ะ เล่นลายเลยตัดโค้ง โค้งเสร็จแล้วก็เอานี่มาตัดเล่นลายอีกทีหนึ่ง เล่นลาย อาจจะละเอียดนิดนึง ค่ะแล้วเราก็มาเล่นลายเอา อ่าต่อไปเสร็จแล้วก็ ตรงนี้ พับกึ่งกลาง พับกึ่งกลางอีกรอบหนึ่ง กะประมาณเอาชายหางตรงนี้ส่วนล่างที่จะเป็นผู้ล่างกะประมาณเอานะคะ อ่าอันนี้ จากนี้ไปก็จะทำลาย ส่วนนี้ก็จะเป็นผู้ที่เราทำสร้อยระยะตรงนี้นี่กะจากจากช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เราก็ตัดเลยตัดโค้งโค้งเล่นลาย เล่นลายสวยๆ แล้วแต่เราจะเล่นลายนี่เขาเรียกลายพรมีสิง อ่าแล้วก็ตัดมุมนี้อีกมุมหนึ่ง เป็นงานโบราณคนเฒ่าคนแก่ เราจะทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเล่นลายแบบนี้นะคะตัดเล่นลาย ลายแบบ ต้องใจเย็นทำไปเรื่อยๆ ลายเขาเรียกลายพรมีสิงแล้วแต่เราจะแกะ เล่นลาย กรรไกรต้องคมนิดนึงหรือคัตเตอร์ก็ได้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนเล่นลายจนสุดขอบเลย เดี๋ยวนี้หาดูยากไม่ค่อยมีใครทำ นี้ก็ใช้เครื่องจักรหมดแล้ว เดี๋ยวนะคะแล้วนี้ก็จะตัดตรงนี้เล่นลายนิดนึง ไปก็จะพับตรงนี้เป็นสร้อยเป็นพู่สร้อยระย้าข้างล่างเล่นลายเอา ตัดแบบเหมือนข้างบนเลยตัดเป็นแบบช่องสี่เหลี่ยม กะช่องไฟเอานะคะว่าตามความเหมาะสม แล้วเราก็มาตัดแบบนี้อีกให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มาตกแต่งเอาอีกทีนึง เดี๋ยวเราลองมากางดูนะคะลายมีสิงพรมีสิง อ๋ออ๋อพอกางแล้วก็จะเป็น อ่าอ๋อยังยังเดี๋ยวเรามีผู้ ผู้ยังไม่ได้ตัดผู้ ผู้ระยะข้างล่างอีก อันนี้นะคะก็จะเหลือจากนี้ประมาณสักเซนหนึ่งหรือเซนสองเซนเอาให้มันเป็นห้อยระย้า ถ้าตรงนี้ถ้าเป็นคัตเตอร์ได้ก็จะดีมันจะตรง อันนี้กรรไกรมันจะไม่ค่อย ตรงเท่าไหร่ เราจะเล่นถี่ห่างแล้วแต่ลายเอาความสวย อ่า อ่าเสร็จแล้ว ขี้มาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะคะเออ อ่ะ อ่ะ ลายมีสิง สวยงาม นี่เลย พรมีสิง เสร็จเรียบร้อยสวยงามงานบวชงานบุญ แบบนี้เรายังไม่ได้แบกอันนั้นออกผึ่งออก โอเค จบ